ตลาดถนนคนเดินนี้เปิดทุกวันนะคะทุกคนเปิดทุกวัน นะคะ เปิดทุกวันเวลา 15 นาฬิกา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะทุกคนเนาะ ก็มาหาซื้อได้ด้วยไก่ทอดเนี่ย ขาหมูนะคะ ขาหมู ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะทุกคน <coughs> อยู่ถนนศรีณรงค์นะคะ ถนนคนเดิน ใกล้สนามช้างนะคะถนนศรีณรงค์ ค่ะทุกคน อาหารน่ากินมากเลยนะ มีไก่ ชิ้นละ10 บาทนะคะ อ้วนๆเลยนะทุกคนเนาะ
อะไรคือล้อใหญ่
ตีน้ำยาก็มีนะคะ ธรรมดา25ข้อไก่20นะคะ โอ้ ธรรมดา25นะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยอยู่ในตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เดินก่อนนะคะทุกคนเดินก่อน เดินดูก่อน ตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวตรงมุมนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็เป็นเทศกาลอาหารแล้วนะคะวันที่25นะทุกคนเนาะ แต่พาไปเดินงานอาหารวันนี้เดินตลาดถนนคนเดินก่อนแล้วก็ไปเที่ยวตลาดอาหารกันนะคะ ของม.ราชมงคลนะคะ เขาเพิ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละแต่ว่าเราไม่ได้ไป ไปดูคนป่วยอยู่นะคะทุกคน โอ้โหมีเงินพอได้กินว่ะ โอเคสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ อยู่ตลาดถนนคนเดินนะคะพี่นะคะบรรยากาศถนนคนเดิน เมืองสุรินทร์นะคะ สุรินทร์จะมีหลายตลาดวันนี้ก็มีตลาดอยู่ตลาดหนึ่งเนาะ ตลาด อะไรนะ ตลาดให้คิวตลาดให้คิว ไปเดี๋ยวเราเดินก่อน โอ้ย กล้วยบวชชีฟักทอง เดี๋ยวเราหาของหวานนะคะ เปรี้ยวๆนะคะทุกคน ข้าวกล่อง25 บาทนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Hello everyone Hello my friend ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ ทักทายทุกคนทุกท่านเลย นะคะ ไป มีลูกชิ้นเขานะคะตัวใหญ่ๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเดินก่อน เดินต่อ นี่คือบรรยากาศถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ มีไปถึงนู่นเลยนะคะถึงกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ในรอบเย็นนะคะทุกคน นะคะ ไก่ย่างไก่ย่าง30 20 30นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณคุณแมวจงกลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่มา รับชมเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ถ้วย30 25 บาทนะคะ บาร์บีคิวนะคะ ไก่ย่างนะทุกคน อาหารอีสานรสเด็ด ถนนคนเดินยาวเลยวันนี้นะคะ เนี่ยเลยยาว เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ และแอดมินเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะทุกคนเนาะ ในวันที่ 24 ตุลา